ว่าด้วยเรื่องการเมืองล้วนๆนะคะ มาช่วงนี้กันก่อนค่ะ ขอขอขอแซงแข่งแซงคิวนะ ขอเช็คข่าวนิดหนึ่ง เขาบอกว่า ฮือฮา สุรนันท์เวชชาชีวะ comeback การเมือง แต่ที่ฮือฮามากไปกว่านั้นก็คือ เปิดตัวจะร่วมทีมคุณสมคิด พี่ชัดคะ
พี่คิดว่าไม่น่าแปลกใจ
แล้วทำไมอ่ะ
เพราะว่าสุรนันท์นี่จริงๆเขาเป็นคนมีความคิดที่ดีหลายอย่าง แต่พอไปอยู่กับสมัยคุณยิ่งลักษณ์อ่ะ
ทักษิณทักทักษิณใช่ไหม
ใช่
อ่า
ความเป็นตัวของเขาเนี่ยตัวเองมันหายไป
อืม
อันที่สองเนี่ย สิ่งที่สุรนันท์กล้ำกลืนในการทำเนี่ยอยู่กับคุณทักษิณก็คือการคอร์รัปชันของ
อืม อืม
ทีมคุณทักษิณ
อืม
ซึ่งทำให้สุรนันท์เสียไปด้วย
เสียไปด้วยแล้วไม่มีห้ามไหมมีห้ามไหมตอนนั้นมีห้ามไหม
ใช่ ฮะ
ห้ามเขาบ้างไหม
ผมคิดว่าอย่างนี้
ว่าไงฮะ
สุรนันท์เขาคิดเขาไม่หยุดเล่นการเมืองหรอก
อืมอืม
แต่การมาอยู่กับสมคิดเพราะสมคิดก็ให้โอกาสสมัยที่เขา เป็นรองนายกเนี่ยเขาก็ให้โอกาสสุรนันท์เยอะเยอะ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าสมคิดก็ต้องการคนแบบสุรนันท์เข้ามาเสริมทีมของเขา
อืม อืม อืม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 แล้วจะตกลงมาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
น่าจะอยู่นะเพราะว่าเนเจอร์เขาเข้ากันได้
นะน่าจะอยู่นะ เข้ากันได้
ยังไม่รวมถึงคนที่ผลักคุณสุรนันท์ตอนเข้าไปอยู่กับคุณยิ่งลักษณ์นะ
อืม
เออนั้นเป็นเพื่อนผมเนี่ยเอาเขาเข้าไป
อืมมาอยู่ด้วย
เออ ก็ผมว่าเขาคงเห็นแล้วล่ะต้องมาทิศทางกลุ่มสมคิด
แต่ถ้าแต่ถ้ามาอยู่กับคุณสมคิดก็ก็ก็ต้องตรงข้ามกับคุณทักษิณใช่ไหมคะ เกี่ยวปะ
เออมันมันตรงข้ามแต่ไม่ตรงข้ามกันถึงขนาดขนาดจะฆ่ากันตายหรอก
อ๋ออืมก็
แต่ว่า
คนละ mood and tone
ไม่ ควรจะอยู่กับทางทักษิณอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคุณสมคิดก็ถูกกระทืบออกมานี่
อืมอืม อืมอืม
ใช่ไหมแล้วก็มากระทืบต่อที่พลังประชารัฐ
อืม <laughs> ถูกเตะออกมา
ใช่ไหมเอออ๋อเขาเรียกเตะ
เออ เตะค่ะพี่อืม
อ๋อผมคิดว่ากระทืบเพราะว่าโดนต้นหนักเลย
เตะเตะเบาๆ โดนสนักเลยนะ
ตอนนี้มาตั้งพรรคของตัวเองละเป็นของ
ของตัวเอง
สองกุมารหลักก่อน
ใช่
อืม
อืมสร้างอนาคตไทยใช่ไหม
ใช่
เขาก็มีแฮชแท็กในคือเขาไปมีเคลื่อนความเคลื่อนไหวในเฟซเขาหลังจากที่จริงๆเขาไม่ยุ่งการเมืองมานานมากนะ
ใช่
แล้วเขาก็ไปติดแฮชแท็กอารยสถาปัตย์แฮชแท็กสร้างอนาคตไทยแล้วก็แฮชแท็กทีมสมคิด ทีนี้มันเป็นคำ motto มาเพราะก่อนหน้านี้คือเวลาคนพยายามจะถามทางด้านของสร้างอนาคตไทยเนี่ยว่า ว่าคุณสมคุณสมคิดเนี่ยคือแคนดิเดตนายกไหม เขาพยายามจะไม่พูด
เอาอย่างนี้ ผมว่าคนจะแตกออกมาจากเพื่อไทยก็มี คนจะเข้าเพื่อไทยก็มี
อืม
นะแต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมอยากจะท่านผู้ชมผมอยากจะวิเคราะห์ว่าที่ทักษิณเขาพูดว่าแลนด์สไลด์
อืม
ผมจะบอกให้ยาก
ยากเพราะอะไร
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
เพราะอะไร
หนึ่งคนเสื้อแดงไม่เหมือนเมื่อก่อน
ไม่เหมือนเมื่อก่อนอืม
นะเขาแตกกระสานสั้นเซ็นมากขึ้น
อืมอืมอืม
อันที่สองเนี่ย เมื่อก่อนตอนทักษิณได้เป็นนายกคะแนนเสียงสิบสี่ล้านเนี่ย
อืม
มันมาจากคนยังไม่รู้ว่าคุณเป็นเศรษฐีที่โกงเป็นด้วย
อืม
นะ
อืม
ปากก็บอกว่าคือรวยแล้วไม่โกงแต่จริงๆโกงเพราะฉะนั้นมันเห็นแล้ว
ลงเลยรวยแล้วไม่โกง อืม มันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
อืมแล้วยิ่งมาเจอกรณีน้องสาวอีก
ใช่
เรื่องโกงข้าวอีก
คือคือโกงจนชินน่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วไม่รู้จักพอด้วย
อืม
แล้วขณะนี้ก็จะกลับมาใหม่
อืม
กลับมาใหม่เนี่ยโดยอุ๊งอิ๊ง
อุ๊งอิ๊ง
ซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
ว่า
เพราะวันนี้เวลาน้อย
อ๋อ เวลาน้อยค่ะงั้นน้องๆไปเร็วๆแล้วกันนะ
อืม อ่า
อ่า นี่ นี่เคสหนึ่งนะ คุณสุรนันท์จะกลับมา comeback การเมืองและเปิดตัวร่วมทีมคุณสมคิดซึ่งมี
ครับ
motto ใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วคือทีมสมคิด ก็เป็นไปได้ว่า เอ๊ะ จะมีการขายชื่อคุณสมคิดเป็น
แน่นอน
แคนดิเดตนายก
ก็สองกุมารมีขายใครได้ล่ะ คนเป็นนายกก็มีแค่สมคิดนั่นแหละ
<laughs> สมคิด คุณสมคิดเนาะอืม
ใช่แต่สมคิดเนี่ยเขาเขาสงวนเนื้อสงวนตัวไม่ออกหน้ามาก
ไม่ออกหน้ามากนะอืม
อืม
อ่า ต่อไปทางด้านของอีกคนนึงเกี่ยวกับการเลือกตั้งเหมือนกัน ก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมให้สัมภาษณ์วันนี้ค่ะ บอกว่าพรุ่งนี้จะไปยื่นใบลาออก แล้วก็จะลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมงงไหมคะ ลุกจากเก้าอี้เพื่อไปขึ้นเก้าอี้ใหม่อีกทีหนึ่ง
ก็ยังติดใจอยู่
ยังติดใจอยู่นะ
เพราะงั้นเนี่ย
อุ้ยกี่ปีแล้ววะกี่ปีแล้ว
ก็เหมือน เกือบแปดปีแล้วมั้งเจ็ดแปดปีแล้ว
ยังติดใจอยู่อีกเหรอ
โอ้โหเขาก็เบื่อกับคุณประยุทธ์นั่นแหละ
ไม่เบื่อเลยเหรอ
เออโจประยุทธ์เบื่ออัศวินถึงจะเบื่อ
ไม่อยากไปเปลี่ยนเก้าอี้บ้างเลยเหรอ
หาเอาอย่างนี้แหละ
อันนี้แหละนะเออ
แกจะไปของแกดุยๆอย่างนี้แหละ
เออ ถามเราบ้างเราเบื่อยัง
เราเบื่อแล้ว
เราเบื่อแล้วนะ
ก็เหมือนถามผมเนี่ยคนถามผมเฮ้ยชัดเบื่อประยุทธ์ไหมบอกโคตรเบื่อเลย
อืมอืม
เอ้าแล้วทำไมอ่ะผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้กลัวทักษิณแต่คนประชาชนเนี่ย
อืม อืม
เบื่อประยุทธ์แต่กลัวทักษิณ
อืม อืม
เพราะว่าทักษิณเนี่ยมาเดี๋ยวมันก็เอาอีกแล้วโกงบ้านเมืองไหม
อืม อืม
สองล้มเจ้าหรือเปล่า
อืม อืม อืม
เนี่ยไอ้สองอย่างเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นแล้วทักษิณสะท้อนตอนไหนไหมไทยรักษาชาติเป็นตัวบอกเลยว่าหมอนี่คิดแต่เอาแต่ได้
อืม อืม
ไม่คิดถึงเรื่องการดึงฟ้าลงมาต่ำเลย
อืม อืม ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้น่าจะมีภาพออกมานะคะ เพราะว่าทางด้านของคุณอัศวินนะ ก็ไปยื่นหนังสือลาออก แล้วก็จะไปสมัครนะ ผู้ว่ากทมก็ลง ตกลงเขาลงอิสระใช่ไหมคะพี่
เอออิสระอยู่แล้ว
อิสระ อ้าวตกลง
คือพูดตรงๆแล้วจากนี้ไปเนี่ยอิสระก็ไม่อิสระจริงมีอิสระจริงคนเดียวนะผมพูดให้
อืม แล้ว แล้วลุงป้อมอ่ะเขาจะหนุนไหม
ลุงป้อมก็ยังไม่พูดอะไรลุงป้อมเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคที่พูดแค่ว่า
ไม่รู้ <laughs> โถ
ไม่รู้
บทน้อยจัง
คือเป็นหัวหน้าพรรคนี่ง่ายชิบเป่งเลยไปทำแบบลุงป้อม
เออ คนเขียนบทให้บทน้อยเนาะ
เออไม่รู้
นึกว่าตัวประกอบ โถ ดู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 อ่ะ ไปดูต่อค่ะ เรื่องอันนิดนึงนะพี่ คือตอนนี้เขากำลังฟัดกันหนักเลย อย่างที่บอกอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงได้คุย เพราะว่าเก่งการุณเนี่ยเขาออกมาเขียนข้อความหลังจากที่มีการเปิดตัวทางด้านของเอ่ออุ๊งอิ๊งว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยนะคะ แล้วเขาไปใช้คำว่าเขาเนี่ยเบื่อแกนนำพรรคบางส่วนที่เป็นนักรบห้องแอร์ พูดถึงใคร
พูดถึงคนใกล้ชิด ทักษิณบ้างเมียทักษิณบ้าง
อืม
เขาดูแลด้านการเมือง
อืมอืมอืม
เป็นอดีตนักเคลื่อนไหวก็มี
อืมอืม
เป็นอดีตนักการเมืองบางคนก็มีแต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกมีส่วนที่ทำให้คุณทักษิณหรือแม้กระทั่งเมียคุณทักษิณเนี่ยเชื่อถือ
อืมอืม อืม แล้วก็มีคำพูดของเก่งการุณนะ คล้ายๆพี่ชัดนะ สสคนเดียวยังรักษาไว้ไม่ได้ แล้วจะแลนสไลด์ได้ไง เออ ครอบครัวนิยมจะแลนสไลด์ เออ สุดท้ายไอ้พวกนักรบห้องแอร์มันก็แค่กลุ่มหาประโยชน์ทางการเมือง แรงมาก
ผมจะบอกให้นะ พรรคนี้เนี่ยทำให้เห็นอยู่อย่างหนึ่งว่า
ว่า
คุณทักษิณคือชีวิตของเขา
อืม
คือนายของเขาเขาไม่ฟังใครนอกจากนาย
อืม
ขนาดเขียนตัวหนังสือผิดมันยังเอามาเป็นโลโก้เลย
อืม
เห็นไหมพรรคเพี้ยอะไร
อืมอืม
ครอบครัวเพี้ยไทย ไม่ใช่เพื่อนะ
เพลียเหรอ
เพี้ย
ดีไม่เพี้ยนะ
เพี้ยนิดเดียวนะมึงเอ้ย
เออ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  ดีไม่เพลียนะ
ใช่ไหม
เพลียไปเลย
ใช่มัน มัน ตัวควรจะเป็นสระอือ
เออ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 
ไม่เอกใช่ไหมเพื่อแล้วเอาอ่างใช่ไหม
เป็นสระเอีย เออ
มันกลายเป็น สระอีแล้วไม่เอก
อ๋อ อืม
เขียน เขียนเพื่อไทยมึงยังเขียนผิดแล้วมึงจะบริหารประเทศยังไงวะ
<chuckles> เพื่อพรรคตัวเองนะ
แล้วไอ้ ไอ้พวกที่เฉลี่ยก็ โอ้โห เอามาใช้เป็นโลโก้
โอ้เหรอ อย่างนั้นเลยนะ
มึงดูถูกคนไทยมากไปหน่อย
เออ ไม่มีใครห้าม ไม่มีใครเตือนกันเลย
นี่อาจารย์ภาษาไทยฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย
เออ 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 นะ
แย่จริงๆ
อ่ะ พรุ่งนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็จะให้ทางด้านของรัฐมนตรีที่ดูแลนะ ออกมาแถลงรายละเอียดมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ประกาศออกมา สิบ มาตรการพี่ชัด ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีคุณอาคงอาคมอะไรพวกนี้นะ
ฮะ
แล้วก็มีรัฐมนตรีพลังงานใช่ไหมคะ เอ่อ รวมไปถึงรัฐมนตรีแรงงาน สามคนผนึกกำลังตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่ามาตรการ สิบ มาตรการที่ออกมาเนี่ยจะทำให้ประชาชนได้รับ เอ่อ ผลประโยชน์ยังไงบ้างในการช่วยเหลือเรื่อง เอ่อ ค่าครองชีพทั้งหลายซึ่งเดี๋ยวให้เขาแถลงก่อน
อืม
แล้วเราค่อยมาดูพรุ่งนี้
ใช่
นะ
เราไม่ต้องขยายความเดี๋ยวรอเขาแถลง
รอเขาแถลงเราค่อยว่าอีกทีนะคะ
ใช่
ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ